คุกของลุงนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการคุกของลุงนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารง่ายๆ สไตล์เด็กหอกันนะครับ ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ นั่นก็คือข้าวผัดสับปะรด ตึ๊ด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 วัตถุดิบที่เราจะมาทำกันง่ายๆ มันก็มีไม่กี่อย่างนั่นก็คือ มีข้าวเปล่าครับ กระเทียมครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสับปะรดนะครับ ไข่ไก่ครับ หอมต้นหอมครับ ไม่ใช่หอม ต้นหอม และนี่ก็คือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เขาไม่ได้จ่าย เราเลยบอกชื่อยี่ห้อเขาไม่ได้รสมันคือรสปูทะเลผัดผงกะหรี่ครับ เนื้อหมูครับ นี่คือขาดไม่ได้ ผมชอบมาก ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ไปกัน
ไอ้เชี่ย
เชื้อไฟเป็นอะไรวะ
แม่งไฟดับ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครดับไฟวะเนี่ย
มึงคริสกูบอกแล้วใช่ป่ะว่าให้มึงไปดูระบบไฟอ่ะ
กูดูแล
มึง้ไม่เช็คดีๆวะ
วครับดูแล้วครับ
ไอ้เชี่ย
หัวหน้าครับไปดูห้องเบเกอร์ก่อนครับไปดูห้องเบเกอร์ก่อนครับ
เอ้ ยเชี่ยเอ้ยมึงไปดูข้างนอกดิ
ครับทำไปครับ
เอ้ยเกดมึงติดต่อการไฟฟ้าด้วย เชี่ยเอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยเอ้ยต้องมาดูเบเกอร์เองไอ้เชี่ย เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย ก็เปิดนี่หว่าเชี่ยอะไรวะเนี่ย ฮ่าเชี่ยเอ้ย
เฮ้ยพวกมึงพี่พีเป็นที่อะไรไม่รู้
ฮะ เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงมาดูดิ ไอ้เชี่ย
อะไรพี่
ไอ้เชี่ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยมึงเกิดเชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่พีเป็นอะไรไม่รู้นี่
ไอ้เชี่ยเฮ้ยมึงปิดปิดปิดไปเลยเชี่ย
พี่ พี่ผมเองพี่
เฮ้ยมึงยกเก้าอี้มามึงยกเก้าอี้มาเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่ได้แดก
เชี่ยเอ้ยเกิดเชี่ย
โอ้ย
เชี่ยเอ้ยมึงหลบดิเชี่ย พี่พี่มันเป็นเชี่ยอะไรวะ
โอ้ ไอ้เหี้ย
เชี่ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่พีกัดแขนก
โอ้ยเชีู่ย
เจ็บเลย
ไอ้เชี่ยไม่กัดเลือดเลยอะ เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
เชี่ยเอ้ยมึงกันดีไว้
เชี่ยเนี่ย
เฮ้ยมึงโอเคเหรอวะ
เออ
เฮ้ยเกดมึงติดต่อเลยมึงติดต่อรถโรงพยาบาลเลยมึงติดต่อโรงพยาบาลเลยเร็ว
ได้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 
เชี่ยเอ้ยแม่งแย่ว่ะ
พี่พีคุยอะไรวะแม่งวะ
แม่งพี่พี่เป็นเชี่ยอะไรวะ
ไม่มีสัญญาณ
เชี่ยเดี๋ยวกูดูของกูแป๊บ เชี่ยเฮ้ยแม่งไม่มีสัญญาณจริงๆวะ
คิดแล้วคิดเป็นอะไรปะ
เชี่ยเอ้ยแม่ง
คิดเป็นอะไรปะ
เชี่ยเลยวะเนี่ย เฮ้ยมึงโอเคปะ
คิด เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย
ไอ้คิดว่าแปลกๆวะ
เชี่ย เชี่ย เฮ้ย เชี่ยเอ้ย เชี่ยเชี่ยเข้ามา
โอเคเปล่า
เจ็บชิบหายเลย ดู
บอสมึงดูแผลดิ
แผลกูหน่อยดิเฮีย
เชี่ยเอ้ย แม่งเชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยเชี่ย เชี่ยอะไรวะ
มึงไหวไหมนะ
มึงไหวปะวะ
มึง โอเคเปล่า
เชี่ยมึงไหวปะวะ
ดี
มึงกูขอโทษกูขอโทษ เกิด เกิด เชี่ย กูขอโทษ กูขอโทษ ไม่เกิดที่อะไรขึ้นวะเนี่ย มึงอยู่ปะวะ เฮ้ย